สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นะก็วันนี้นะครับผม collabo ที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นเรื่องของชินจังนั่นเองตัวหลักๆเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกชินจังนะทุกคนโอเคครับผมทุกคนแล้วก็ตัวที่แจกฟรีเนี่ยก็จะเป็นพ่อของชินจังนะหรือว่าโนฮาระฮิโรชินั่นเองผมจะยังไม่ดู skill นะผมจะไปสุ่มกาชาก่อนแล้วค่อยมาดูจัดไปครับผมสำหรับ5ตัวแรกนะผมอยากได้ชินจังอ่ะเพราะว่ามันเป็นตัวหลักไงโอ้คนที่ฟองสบู่อะไรเนี่ย มาครับผมเดี๋ยวเปิดไปเลยนะ300รูบี้ขอแบบว่าชินจังได้นะเปล่านะตัวเกมผมขอชินจังนะชินจังชินจังผมอยากได้ชินจังนะเพราะว่าเป็นตัวหลักนะโอเคก็เป็นแบบแฝกแนวตามที่พี่ทีเคเขาบอกจริงด้วยนะทุกคน โอ้โหมาร์ชเมลโล่อีหยังวะโอ้เล่าปี่เล่าให้ใครฟังวะเพื่อนโอ้ล็อกเก็ตชาว โอ้ตัวใหม่ collabo มาไม่มาสักทีเหรอผมขอหน่อยนะ เด็กประถม โอ้โหเดดแมชชีนอะไรเนี่ยโอ้ตัวเกมก็เกินไป ไหนเดี๋ยวผมหมุนมาที่ชินจังนะโอเค แล้วผมจะชินโนสุเกะใช่ไหม4ตัวนะชิน โน สุ เกะและจากนั้นเนี่ยผมก็จะไปเปิดกาช่า F นะโอ้โหสูตรบ้าบออะไรกันถ้าได้มาก็ร้องลั่นเลยนะโอเคได้แบบว่าไฟแรงนะครับผมไฟแรงจริงด้วยแล้วก็หมุนมาอีกรอบแล้วจากนั้นเดี๋ยวก็กดไปเลยครับผม50บี้ จงมานะครับผมถ้ามาเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะจะได้มีรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะ โอเคผมขอหน่อยนะชินจังอะไรเนี่ยธาตุน้ำนะทุกคนธาตุน้ำเป็นธาตุน้ำอุ้ยเนเน่จังสุดยอดไปเลยครับผมทุกคนสูตรนี้เอ้ยมันเด็ดจริงนะ1 2 3 4นะครับผมต่อไปเป็นอะไรผมขอชินจังชินจังชินจังเนเน่จังมาแล้วนะทุกคนเฮ้ยเอาว่า50บี้แตกมาแล้วนะครับผมเป็นเนเน่จังนั่นเองนะ จัดไปครับผมมาไม่ต้องรอเพิ่มโอกาสแล้วเราต้องเปิดกันเลยโอ้ไรธาตุนะอันนี้ก็ข้ามไปเลยนะครับผมโอ้ไอขยะชาวมาทำไมเนี่ย เฮ้ยโอ้มาทำไม ผมอยากได้แบบว่าชินจังอ่ะแล้วก็อะไรนะฮิมาวารินะ ขอได้ไหมอ่ะเอ้ยผมขอนะขอเถอะตัวเกม ผมขอหน่อยนะครับขอหน่อยมาเลย โอ้ไรธาตุขยะจริงๆเลยโอ้โหไอชาวมึงมา2รอบเลยอะไรขนาดนั้นวะโอ้โหขอแบบชินจังอ่ะเสื้อสีแดงๆอ่ะทุกคนแล้วก็แบบว่าโชว์ตูดอ่ะขอได้ไหมขอได้ไหมขอได้ไหมครับผมตัวเกมครับโอ้หลายธาตุโอ้เกินไปผมต้องออกแล้วนะโอ้โหรูบี้หมดด้วย ก็ได้เนเน่จังมานะตัวหนึ่งนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมไปดู skill ทั้งหมดเลยดีกว่านะจะได้รู้ว่าตัวอะไรเก่งหรือว่าไม่เก่งที่ผมไม่อยากดู skill ก่อนเนี่ยเพราะว่าจะได้แบบ เราสุ่มได้อะไรแล้วก็จะได้แบบตัวนั้นนะโอเคก็จะได้ชินจังไงแต่ว่าไม่ได้ได้เนเน่จังก็ไม่เป็นไรนะ สำหรับตัวแจกฟรีเนี่ยพ่อของชินจังนะฮิโรชินะครับผมเป็นสายพลังนั่นเองส่วน skill 1เนี่ยก็อ๋อเป็นการ buff ปกตินะให้กับพรรคพวกแล้วก็ส่วน skill 2เนี่ยก็จะสร้างความเสียหายไม่ทะลุอมตะนะครับเอาไว้เล่นพวก stage หลักแล้วก็ stage พิเศษนะ โอเคส่วนระยะโจมตีเนี่ยก็40เอ้ยถือว่าดีอยู่นะเอาไปแทงได้อยู่โอเคตัวนี้เนี่ยผมก็จะเก็บเป็นแบบว่าพวก P100 นะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเนเน่จังที่ผมได้เป็นสายพลังเป็นสายพลังยกเลิก buff ของศัตรู โอเคแล้วก็ทะลุอมตะทะลุอมตะหรือเปล่าเนี่ยยกเลิก buff ของศัตรูไม่น่าทะลุนะทุกคนโอ้ my god ไม่นะถ้าทะลุเนี่ยน่าใช้อยู่นะ skill 2เนี่ยเพิ่ม buff วิ่ง ต้านทักษะศัตรูนะโอเคแล้วก็มี skill นี้ครับผมศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นนะ ระยะโจมตีก็เป็น90โอเคก็ยังพอใช้งานได้อยู่นะคาสมาคุงเนี่ยก็นะครับผมเป็นสายไหวพริบธาตุไม้ระยะโจมตีเป็น200โอ้โหใกล้มากโอ้โคตรใกล้เลย สร้างความเสียหาย250อันนี้เป็น damage พิษนะครับผมทุกคนใช่ไหมแล้วก็ส่วน skill 2เนี่ยเป็นการเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็โอ้โหเป็นสาย buff ว่ะแต่ว่ามีนี่นะผมศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นส่วนตัวนี้นะก็จะเป็นน้องของชินจังนะครับผมหรือว่าฮิมาวารินั่นเองเป็นสายไหวพริบนะครับผมส่วน skill 1เนี่ยก็จะเป็นการอุ๊ยอันนี้ดีเฮ้ยทุกคนอันนี้ดีนะเพราะว่าเป็นการยกเลิกทักษะของศัตรูนะอมตะนะโอเคก็คือทะลุอมตะนั่นเองแล้วก็มีการใบ้แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเป็นเหมือนคาริสเลยครับผมโอ้โหดีมากตัวนี้โอ้ผมอยากได้ตัวนี้ว่ะ ส่วนขนมสายไหมเนี่ยก็จะเป็นการ buff นะครับผมแล้วก็มีการไอ้นี่ด้วยโอ้โหดีนะ skill นี้ครบเครื่องเลยปะ แล้วก็นี่นะครับผมเป็นตัวป่วนที่ครบเครื่องนะโอ้โห อันนี้ดีมากนะทุกคนเอาแบบว่าไป combo กับพวกตัดแร่ก็ได้นะ โอเคส่วนระยะโจมตีเนี่ยเป็น270โอ้โหยืนใกล้ว่ะและเป็นธาตุไฟด้วยแต่มีข้อเสียตรงนี้นะทุกคนเพราะว่ายืนใกล้นะ โอเคถ้ายืนประมาณ400เนี่ยน่าใช้มากเลยนะหรือว่า300 up ก็ได้นะ ส่วนตัวนี้นะผมชินจังของเราชินโนสุเกะนั่นเองเป็นสายว่องไวนะครับ skill 1เนี่ยโชว์ตูดใช่ปะเห็นไหมทุกคน แล้วก็เพิ่มโอ้โหอันนี้ก็ buff ปกตินะเป็นสายคินะทุกคน ส่วน skill 2เนี่ยก็จะเป็นการทะลุอมตะแล้วก็จากนั้นเนี่ยมีการยกเลิกผลของศัตรูแล้วก็จะมีการสร้างความเสียหาย 3,000 เท่าโอเคก็ ส่วนอันนี้เอ้ยผมเห็นแต่ว่าเขามีการศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นมาหลายตัวแล้วนะ เอาไป combo นะทุกคนระยะโจมตี360โอเคถือว่าดีอยู่นะทุกคนเพราะว่ายืนไกลนะ ส่วนแร่ธาตุ 1,400 ก็ต้องใช้เกียร์ลดแร่หน่อยนะทุกคนแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยเขามี buff ลดแร่หรือเปล่าโอเคครับผมทุกคนเขาก็มีการแบบว่าลดแร่ธาตุที่สร้าง Ranger ให้เรา 30% นะแล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 50% ถือว่าดีนะทุกคนเพราะว่าจะได้แบบว่าลดแร่ให้กับพวกไอตัวของ Ranger ตัวใหม่นะของชินจังนั่นเองนะครับผมทุกคนก็สำหรับใครที่สุ่มเนี่ยก็รีบสุ่มเลยนะเผื่อว่าเราเนี่ยอาจจะได้ชินจังนะหรือว่าจะรอเพิ่มโอกาสแบบผมก็ได้นะสำหรับ ID หลักนะอันนี้ก็เป็น ID 2นั่นเองนะครับผมทุกคนก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ